สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับสไปเดอร์พีมนะครับผม พบกับตามใจพีมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ นี่ ดูจำได้ไหมใครเอ่ย ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอกนะ แต่รู้ว่าเขาทำช่องเกมด้วยแหละ เขาเพิ่งไปเพิ่งไปน้ำตกมา ลองไปดูนะว่าช่องอะไร โอเค สวัสดีครับ พบกับตามใจพีมและเกมที่คุณกำลังทำอยู่เกม Spider-Man Marvel Spider-Man นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาในธีมของ Spider นะครับผม โอเค ขอถอดชุดก่อน ไม่ไหวแล้ว เอาเฉพาะนี้ก็พอ ไม่ไหว มันแบบ หายใจไม่ออกนะ โอ้ย มันเริ่มอึดอัดแล้ว นี่ไหม มาแล้วมาแล้วสไปเดอร์บีม เกตหนึ่งก็เพราะเยอะมาก มันมันแบบมันดันอะ แล้วร้อนแล้วมันร้อนมากนะ อืม โอเค น่าจะได้เนาะ เดี๋ยวจะ stream สัก สักสิบนาทีพอ เอาพอประมาณนะครับผม เอาให้ได้งานเฉยๆไม่ได้ไม่ได้อยากจะอะไรมาก วันนี้ได้เดทูเรียบชั่นออกงดออกอากาศนะครับ ผมว่าผมเริ่มร้อนแล้วล่ะ เดี๋ยวผมถอดชุด ดีกว่า
Looks like I got some free time. Maybe now's a good time to look into that mask. Oh, it's M J. <clears throat> Hey, M J, you're up late.
โอเค ช่วยได้เยอะเลยโอ้รู้สึกดีขึ้นเยอะ
Just catching up on the news.
เลย นี่ชุดเดียวกันเลย
Looks like you had quite an adventure with Shocker tonight.
Yeah, he was unusually combative. Anyway, thanks again for dinner. What do I owe you?
How about a favor? You still have that mask from the gallery?
Yeah, I'm actually on my way to the Feast Center now to ask Martin Lee about it.
Martin Lee, why?
He has a degree in art history.
โอเค
If anyone knows about the origins of that mask, he will.
Just keep me in the loop. Like I said, I think there's a bigger story here, and I plan to be the one to break it.
Uh, sure. So I can call you, like, whenever?
Yeah, whenever, whatever.
So I guess we're almost morning. Mister Lee will be here soon. I could use a snack.
โอเค โอเค
Mister Lee's usually in his office now.
อ่า เอางี้ เอางี้ อืม ก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากจะเล่นเกมเลยเนาะ นี่ วันนี้ก็คือตามสัญญาเนาะที่เคยอ่า เคยเคยบอกไว้ว่าครั้งหนึ่งจะจะใส่ชุดสไปเดอร์แมนให้ดูนะครับผมก็หมดไปแล้วล่ะเงินห้าร้อยกว่าบาทเนาะเพื่อให้ได้กับความสุขรอยยิ้มเนาะวันนี้มันร้อนจริงต้องแบบเปิดแอร์หนักมาก และผมตอนนี้ผมก็รู้สึกอึดอัดคอแล้วล่ะมันมันบีบคอผมแล้วนะอืมโอเค ก็ประมาณนี้ครับผม บ๊ายบาย นะ ไว้เจอกัน เล็บๆกับทุกคน <laughs> แค่นี้แหละนะ บ๊ายบาย